สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับ วันนี้ คลิปแบบไม่เป็นทางการเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ว่าอยากรีวิวนะครับ เรียกว่ารีวิวแบบไม่เป็นทางการเนาะสำหรับ Honda Wave หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไอ นะครับ หรือว่า Wave หนึ่งร้อยสิบ นั่นเองนะครับ ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ผมไปลองใช้มาตัวนี้ก็ยังคงคอนเซปต์ของความเป็นเวฟคือเครื่องแน่นนะครับ นิ่งแล้วก็ให้ torque ดี อัตราเร่งแซงในเมืองดีนะครับ ไม่ได้อืดอาดอะไรออกตัวเกียร์สองก็ได้นะครับ torque ดีทุกเกียร์นะครับ เป็นสี่เกียร์วนอยู่แล้วนะครับ ก็ตบตบตบเนาะ
ถูกใจคนใช้รถยนต์ไฟฟ้ากับสถานีชาร์จ พี ที Giga อี วี รองรับตู้ชาร์จ Elect by อี แก ที พี ที ห้า ตู้ชาร์จ จำนวน สิบ หัวชาร์จไฟฟ้า ที่สถานีบริการ พี ที Giga อี วี สาขาลาดพร้าว วังหิน และสำหรับผู้ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน ผมขอแนะนำน้ำมันเครื่อง พี ที Magnetron Ultra Synthetic ครับ
ไม่คิดเหมือนกันว่า เฮ้ย จะได้รีวิว เชื่อไหม เห็นรถขายดีแบบนี้นะ เป็นเบอร์ต้นเบอร์หนึ่งของประเทศแบบนี้นะ เชื่อไหม Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ เนี่ย หารีวิวยากมากนะครับ แบรนด์ไม่ได้ปล่อยมานะครับ เพื่อนผมซื้อพอดี และซื้อเป็นรุ่นใหม่พอดี ตัวนี้เป็นเกรด เกรดรอง คือจะเรียกว่ารองไม่ได้ ฟีเจอร์มันเท่ากันเทียบกับตัวบนเนาะ แต่ว่าตัวบนน่ะมันจะเป็นเหมือนสีแม็กอะมันจะเป็นสีน้ำตาลเป็นล้อแม็กเหมือนกัน แต่เป็นสีน้ำตาล ซึ่งตัวเกรดบนเนี่ยเขาเรียกว่า Special Edition มันมีแค่สองสี สี body อ่ะ มันจะมีแค่สีขาวแล้วก็สีดำ แต่ว่าถ้าเป็นเกรดรองลงมาเนี่ยนะครับถือก็ถือว่าเป็นตัวท็อปแหละนะครับ ราคามันห่างกันแค่ ห้าร้อย บาท ตัวนี้มี สาม สี มีแดง มีน้ำเงิน แล้วก็สีเทาน้ำตาลนะครับ แล้วก็หลุดลงไปเนี่ย มันก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นล้อซี่ลวด แล้วก็รุ่น standard เริ่มต้นเนี่ยนะครับ เป็นดรัมเบรกที่ล้อหน้าเนี่ยจะมีราคาถูกสุดนะครับ ตัวนั้นจะมีเฉพาะสีดำเท่านั้น เป็นล้อซี่ลวดนะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาแค่ สามหมื่นเก้าพัน บาท เกรดเริ่มนะ รุ่นเริ่มต้นนะครับ แต่มีแค่สีดำให้เลือกเท่านั้น ขยับขึ้นมาเป็นล้อซี่ลวดที่มีดิสเบรก จะมีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อย บาท แล้วก็ขยับขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ สี่หมื่นแปดพันสามร้อย บาท แล้วก็ตัวท็อปสุดเนี่ยนะครับ ก็คือตัวที่เป็นล้อแม็กสีน้ำตาลเนี่ย ราคาอยู่อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย บาท เวฟเนี่ยมันเป็นรถขายดี นานๆมันจะเปลี่ยนสักทีหนึ่ง โอเคนะครับ มาไล่ดูกันหน่อยนะครับ ที่ผมเห็นแน่ๆเลยเนี่ยก็คือตรงนี้ครับ ที่มีการปรับมันจะไปคล้ายๆกับตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นตำแหน่งของไฟเลี้ยว ยังเป็นหลอดไส้นะ ไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะ มีเชฟอยู่ตรงนี้ ของเดิมอ่ะ ไฟเลี้ยวมันจะอยู่บริเวณอ่า หน้ากากหน้านะครับนี่ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยตัวนี้เปลี่ยนมาเป็น แอล อี ดี แล้วนะเห็นปะแต่เชฟไฟหน้ามันเหมือนเหมือนเดิมใช่ไหม อ่าแต่ว่าไฟหน้าเนี่ยส่องสว่างด้วย แอล อี ดี แล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นน็อตในการที่จะไปยึดติดตะกร้าเนาะผมไม่ได้ขี่เวฟนานมากคือผมเป็นคนที่ หัดมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกเนี่ย เป็นรถมีคลัตช์ นะ Beat R จำได้เลยมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกที่น้าสอนขี่เนี่ย Honda Beat R นะครับแล้วตอนซื้อรถใช้คันแรกก็ซื้อ Nova Sonic หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ รถที่บ้านก็ส่วนใหญ่ก็จะชินกับการขี่รถมีคลัตช์ถามว่า รถที่ไม่มีคลัตช์มือเนี่ยผมขี่ได้ไหมขี่ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่เซียนนะครับคือขี่ได้แหละขี่ไปนู่นนี่นั่นไปซื้อของซื้อของเนี่ยนะครับได้แต่ก็ไม่ได้ขี่แล้วไม่ได้ขี่นานมากแต่พอมาขี่อ่ะรถเข้าเกียร์ง่ายมากเลยรุ่นใหม่ๆนะก็คือไม่ได้ขี่เวฟมาหลายรุ่นแล้วนะครับก็มาถึงก็รุ่นใหม่เนี่ยมาลองขี่ของเพื่อนเนี่ยเฮ้ยรุ่นใหม่แบบขี่แบบเข้าเกียร์ง่ายมากไม่มีแบบกระตุกนุ่มแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยคือมันไม่ได้ถึงขั้นแข็งกระด้างนะเห็นยางเล็กๆแบบเนี้ยแต่ว่ามันยังคงแบบมีความ soft หน่อยนะครับจากตัวโช้คข้างหลังนะครับแม้ว่าตัวยางเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นยางแบบหน้ากว้างมากๆนะครับแล้วก็รถเบาขี่ง่ายคล่องตัวไม่แปลกใจเลยทำไมขายดีเพราะว่ารถมันทนทานนะครับแล้วก็ดูแลรักษาง่ายไม่ซับซ้อนอะไรบางคนบอกว่าซื้อไปบางทีแบบแฟริ่งมันดังนู่นนี่นั่นเวลามันเก่าแต่ว่ากาบพวกนี้นะครับชิ้นงานทั้งหมดเนี่ยซื้อเปลี่ยนทีนึงสำหรับ Honda ก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมครับ นี่แหละอ่ะก็ดูฮะเนี่ยแฟริ่งเนี่ยพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องปกติบางทีเขาอันนี้เขาก็เรียก all new เหมือนกันนะ คือบางทีเขาเปลี่ยนเยอะๆเช่นเปลี่ยน ไฟเปลี่ยนแฟริ่งอะไรแบบเนี้ย ส่วนใหญ่นะเขาจะเน้นสีล้วนแดงทั้งคันนะครับ มันจะมีตัวสี two-tone เหมือนกันก็จะเป็นเกรด เอ่อเกรดล้อซี่ลวด ดิสเบรกนะครับจะมาพร้อมกับไอ้นี่ สีน้ำเงินดำนะแล้วก็เป็นสีขาวนะเดี๋ยวผมดูนี่ผมดูจากมือถือเลยดีกว่า ง่ายๆเกรดเริ่มต้นเนี่ยสีดำนะครับมีแค่สีเดียวเกรดแพงขึ้นมาหน่อยนะครับราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อย บาทเนี่ยก็จะเป็นสีสีเทาดำนะแล้วก็สีน้ำเงินดำแล้วก็สีดำน้ำตาลนี่เป็นล้อซี่ลวดนะล้อซี่ลวดดิสเบรกนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาเนี่ยก็คือเกรดตัวนี้นะครับมีสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเทาน้ำตาลนะครับล้อแม็กสีดำแล้วก็ได้ดิสเบรกเนี่ยตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับขยับขึ้นไปก็จะเป็นตัว ท็อปสุดนะครับที่มีสองสีด้วยกันเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่ารถให้อะไรมาบ้างนะสติกเกอร์แหละนะครับที่เป็นลายแบบ ก็ลายใหม่นะครับเนี่ยอักษรเนี่ยเห็นไหมมีคำว่าเวฟอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวรถนะครับมาพร้อมกับสตาร์ทเท้านะ เครื่องยนต์ตัวเดิมครับ ไม่ได้มีการปรับเพิ่มกำลังอะไรเท่าไหร่นะครับ แล้วก็คันเบรกใช้งานง่ายๆท่อไอเสียนะครับกาดกันความร้อนเป็นโครเมียมเนาะ มีทับทิมมาให้ด้วย ที่ปรับอีกอย่างหนึ่งคือปรับไฟท้ายเชฟไฟท้ายเนี่ยจะมนๆของเดิมมันจะ ไม่ได้เป็นแนวกว้างแบบนี้แล้วมันจะมีความเฉียบคมนะครับอันนี้มันจะเป็นมนๆแล้วก็ มีตำแหน่งไฟเลี้ยวนะ นี่ ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ แล้วก็มีไฟท้ายอยู่นี้นะฮะ เห็นไหมครับ นี่ สวิตช์ควบคุมต่างๆเนาะอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้เพื่อนผมติดมาก็จะมี สวิตช์ไฟนะครับนี่ ตำแหน่งไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟเลี้ยวตำแหน่งของแตรนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสตาร์ทมือ มีแค่นี้นะ ชิ้นงานนะครับมือจับจับดีอยู่แล้วการจับถือของลูกยาง มือจับของ Honda นะครับการจับแผ่นของเขากระจกก็เชฟเดิมนะครับ มาตรวัดเรือนไมล์นี่ เห็นไหม ตำแหน่งเกียร์ว่างนะเกียร์ N นะตำแหน่งไฟสูงนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นแถบตำแหน่งเกียร์นะครับก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่นะมีอักษรปีกนกโลโก้ Honda อยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็มีบอกเลขไมล์ระยะทางรวมนะครับปริมาณน้ำมันภายในถังนะ นี่ ก็มีกราฟิกใหม่นะครับแล้วก็ที่มีการ ให้มานะครับก็คือตัวนี้นี่ ใช้ยังไงล่ะนี่อ่านี่ผลักออกมานะครับ เป็น ตะขอเกี่ยวนะบางทีไปเกี่ยวแบบ ถุงกับข้าวนะครับแล้วก็ล็อกเลยนี่ มันก็จะแบบไม่ร่วงไม่หลุดใช่ไหมฮะ แล้วก็มีนี่ ยู เอส บี Type C เป็นยังไง นี่ มีให้หนึ่งตำแหน่งนะครับปล่อย สามจุดศูนย์ แอมป์ด้วยนะ แล้วก็ กุญแจนะครับ นี่ เปิดเบาะนะครับหยิบกุญแจออกมาเปิดตรงนี้ นี่ ตัวนี้ U-Box ไม่ใหญ่แล้วนะ เห็นไหม U-Box เนี่ยโอ้ใส่หมวกกันน็อกหมวกเด็กไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่านะ นะ นี่ฮะ Eco Sticker มีนี่เห็นไหม เคลมเท่าไหร่ล่ะ เคลมว่าปล่อย ซี โอ ทู เนี่ยสามสิบเอ็ดกรัมต่อกิโลเมตรนะครับแล้วก็เคลมอัตราความประหยัดในสภาวะรวมเนี่ยประมาณสัก เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ โหโห เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ โอ้ประหยัดจัดเลยนะ ประหยัดจัดเลยนะ ไม่แปลกใจใช่ไหมครับมันจึงเป็นแบบเป็นรถสามัญน่ะนี่ถังน้ำมันครับเห็นแบบนี้ ถังน้ำมันห้าลิตรนะครับความจุนี่แบบหู ใช้กัน ขี่ลืมอ่ะเพราะว่ามันเคลม เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ อ่ะ ห้าลิตรอ่ะเข้าใจว่า ถังน้ำมันมันใหญ่ขึ้นมั้ง U-Box มันเลยเล็กลงนะครับก็เดี๋ยวนะผมผมหารเลยเอ้ยผมคูณให้เลย คิดคร่าวๆเนาะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่คูณห้า สามร้อยห้าสิบเจ็ดกิโล ผมว่าถ้าวิ่งหกสิบไม่แน่ผมว่าถึง ห้าลิตร วิ่งได้สามร้อยก็ ก็ถ้าขี่จาก กรุงเทพก็เกือบไปบ้านพี่อะต้า
ตราดอะถึงอะ
ก็ก็จากกรุงเทพไปตราดมันสามร้อยแปดสิบก็ไประยองได้อะไประยองน้ำมันยังเหลือไม่ขี่เที่ยวเสร็จค่อยเติมกลับอะไรเงี้ยสบายนะแต่ว่า <laughs> จะไปหรือเปล่าแต่ไม่บางคนขี่ Grab อะขี่ Grab สมมุติว่าซื้อตัวเริ่มนะ สามหมื่นเก้าพัน ซื้อสดไปเลยซื้อผ่อนมันดอกแพง สามหมื่นเก้าพัน ขี่ Grab นี่เอาเอาเรื่องนะคุ้มนะนี่มีที่ใส่ขวดให้ด้วยนะใส่ขวดน้ำนะ หรือจะเป็นแบบบางคนก็เป็นแก้วกาแฟมีฝาปิดก็ใส่ได้นะครับ นะเรามาดูแถบทางด้านนี้บ้างนะครับก็มีครอบโซ่นะครับ ช่วงล่างเนี่ยถ้าด้านหน้าก็จะเป็นแบบ telescopic นะครับเป็นโช้คอัพแกนคู่ส่วนทางด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นโช้คคู่เห็นไหมนี่แล้วก็ทำหน้าที่ร่วมกับ swing arm นะครับ swing arm ก็พ่นเป็นสีดำมานะอันนี้เป็นล้อแม็กสีดำแต่ยางโอเคนะยางดีอยู่นะครับความนุ่มนวลอะไรเงี้ยนะ ก็ไซส์สิบเจ็ดนิ้วสำหรับล้อแม็กนะครับ ไซส์สิบเจ็ดด้านหลังก็ไซส์สิบเจ็ดยึดเกาะดีนะครับจริงๆรถพวกนี้ล้อยางมันจะไม่ค่อยหน้ากว้างเว้นว่าเราไปแต่งเนาะเพราะว่ามันเน้นความประหยัดสมัยก่อนเนี่ยยุคนี้เด็กยุคใหม่นี่เขาวัยรุ่นยุคใหม่เขาแต่งเกียร์ automatic ไปเล่นคลาสสามร้อยกันหมดนะครับสามร้อย up นะสามร้อยบวกกันหมด ยุคสมัยผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะก็นี่แหละ เวฟจะร้อยสิบ ร้อยยี่สิบห้าแล้วแต่ นะครับเพราะว่าราคามันได้ไงราคามันประมาณนี้แหละครับสมัยก่อนนะครับแล้วก็โหลดแหละ โหลดยิ่งยุคแรกๆเลยนะที่แบบเอารถครอบครัวมาแต่งนะ ล้อซี่ลวดขอบทอง ต้องมา ซี่ลวดขอบทองต้องมานะครับโหลดลงนะเคยเห็นไหมแป๊ดแป๊ดปาดเบาะ นี่เลยทรงนี้เลยนะครับบางคนหักแฮนด์เพิ่มด้วยไม่พอ นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็หมดยุคไปนะครับก็เริ่มมีล้อนู่นนี่นั่นเข้ามานะครับบางคนอีกอีกกลุ่มนึงเขาก็จะไปแต่งพวกโซนิกใช่ไหมฮะก็ก็ขยับขึ้นไปปัจจุบันก็ไป automatic กันหมดนะครับ เนาะ อ่ะ ชิ้นงานต่างๆผมว่าก็เป็นรถ เป็นรถสามัญน่ะเป็นรถใช้งานนะครับด้านหลังก็ระบบห้ามล้อเป็นดรัมนะครับเป็นดรัมเบรกก็ใช้งานง่ายดูแลง่าย อืม เนี่ยผมไปขี่ขี่มาแล้วนะครับนุ่มนวลดีครับแล้วก็ผมว่ากำลังเครื่องดีเลยคือต้นดีอยู่แล้วคือเวฟเนี่ยทำไมเราถึงได้เห็นขี่ขึ้นดอยขึ้นภูเขากันไปได้ทุกที่อันนี้มันเรื่องจริงเพราะอะไรรู้ไหมครับบางคนบอกว่าเฮ้ยโช้ครถเนี่ยมันต้องเหมาะสมมันต้องแบบโช้คแบบ ใช้งานในเส้นทางธุรกันดารได้ดีขับแล้วลูดได้ทำไมเวฟมันไปได้เวฟมันเบา นะครับบางทีมันยกอ่ะนึกออกไหมมันติดอะไร คือมันเบา น้ำหนักมันเบา นะครับ แม้ว่าจะเกิดความเสียหายมาบ้างนะครับไปลุยไปขี่ไกลๆแต่ว่าอะไรรู้ไหมฮะ กลับมา service เปลี่ยนโช้คเปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนนู่นนี่นั่นหรือล้อแม็กดุ้งอะไรเงี้ยคือ ราคาค่าใช้จ่ายของมันอ่ะไม่เยอะนะครับ ดูแลรักษาง่ายทนทานนะครับ ผมไปลองใช้มาตัวนี้ก็ยังคงคอนเซปต์ของความเป็นเวฟคือเครื่องแน่นนะครับนิ่งแล้วก็ให้ torque ดีนะครับกำลังของเขาเนี่ยมันประมาณสักผมผมจำตัวเลขไม่ได้แต่ก็ประมาณสักแปด แปดแรงม้าแปดเศษๆอะไรประมาณนี้นะครับ torque ก็ใกล้ๆกันนะครับ ตัวรถก็จะประมาณนี้แหละนะครับที่ผมลองใช้งานมาอัตราเร่งแซงในเมืองดีนะครับไม่ได้อืดอาดอะไรออกตัวเกียร์สองก็ได้นะครับ torque ดีทุกเกียร์นะครับเป็นสี่เกียร์วนอยู่แล้วนะครับก็ตบตบตบเนาะภาพรวมโอเคนะครับก็ยังคงเป็นเวฟที่แบบขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวถ้าใครจะซื้อก็มันเป็นรถราคาประหยัดอะนะ Honda แล้วเราก็ทราบกันดีใช่ไหมครับว่าเข้าไปศูนย์บริการ maintenance เช็คระยะต่างๆก็ดูแลรักษาง่ายเพราะบางคนบอกว่าอยากประหยัดอะไปมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้ไหมก็ใช่ก็ถูกแต่ว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าวันนี้ วันนี้ที่ขายอยู่อะไรนะวันนั้นที่ที่ที่ส่งข่าวมาให้เรา
ยู ซี สาม
อ่า ยู ซี สาม เนี่ยเดี๋ยวจะต้องเอามารีวิวคือถ้าใครอยากใช้ผมว่ามันเป็นอีกกลุ่มนึงอีกกลุ่มตลาดแต่ถ้าคุณจะเอารถสามัญใช้งานง่ายๆสำหรับคนที่แบบรายได้จำกัดต้องการรถไว้ใช้งานผมว่าเวฟมันก็ยังเป็นรถสามัญอยู่ดีถ้าจะไปเอาไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหจ่ายกันกี่หมื่นล่ะหลักแสนอีกใช่ไหมล่ะมันก็เอามาเติมน้ำมันดีกว่าใช่ไหมล่ะเจอ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเข้าไป นะครับก็เลยพามาอัปเดตนะครับขี่โอเคขี่คล่องตัวดีนะครับช่วงล่างก็ไม่ได้แบบกระด้างจนเกินเหตุแต่ถ้าใครอยาก ปรับให้มันนั่ง soft ขึ้นนะครับสบายขึ้นก็ ก็มีโช้คแต่งให้ได้ ซื้อหากันนะครับเบาะก็นั่งสบายเนี่ยเห็นไหม และเห็นแบบนี้นะเวฟนี่มันที่ เขาพูดกันไงเวฟปีศาจเนี่ยน้ำท่วมน้ำขลังขึ้นเนิน นะครับโอ้มันไปมันไปได้หมดแหละจริงๆนะครับมันกลายเป็นรถอเนกประสงค์ไปแล้ว นะครับนี่เป็นรถที่ขายดี จริงๆมันควรจะ ผมไม่แน่ใจนะว่าทาง Honda นะ ไทย Honda เนี่ยได้มีการจัด ตัวเลขไว้ไหมว่าผมว่าเขามีอยู่แล้วอยากให้ Honda ลองประกาศมาเหมือนกันนะครับว่า ตั้งแต่มีเวฟขายในไทยเนี่ย ขายไปแล้วเท่าไหร่แยกออกมาเลยเป็นหนึ่งร้อยสิบนะแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับแบ่งไปเลยจะได้รู้ไปเลยว่า จำนวนเท่าไหร่ที่วิ่งกันอยู่ในไทยแล้วก็เคยขายไปทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมลองให้คุณได้ฟังเสียงสตาร์ทของเขาหน่อย นะครับ นี่เห็นไหม นี่เสียงไงเสียงไงแน่นอยู่นะรถมันใหม่อะเนาะ นี่ลอง นี่ ก็มีขาตั้งคู่นะครับนี่ขาตั้งคู่ ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับคนที่แบบดูคลิปนี้นะครับดูกันง่ายๆนะไม่ได้แบบไปจริงจังอะไรมากมายแต่ว่าอยากมาอัปเดตกันมันหารีวิวยากจริงๆนะครับนี่พอดีเพื่อนออกรถมาพอดีนะครับก็ถือว่าได้มาอัปเดตนะครับว่ารถแบบนู่นนี่นั่นอย่างไรนะครับแต่มันเป็นรถขายดีอยู่แล้วนะครับผมไม่รีวิวไม่มีนักรีวิวรถมันก็ขายดีครับตัวนี้นะครับก็โอเคเดี๋ยว โอกาสหน้านะครับถ้าเจอรถอะไรที่น่าสนใจนะครับเราก็นำมาพูดคุยกันเช่นเคยนะครับจะเป็นทางการบ้างไม่เป็นทางการบ้างก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ผมและทีมงานของ Mass Auto Car ทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ